มื้อนี้เป็นสิมาให้พามาเบิ่งการเคลื่อนศพของพี่น้องบ้านก้างปลา ฮีตบ้านก้างปลาครับผม หลังจากพระเพิ่นสวดมาติกามหาปัฏฐาน สวดยอกมุก ตอนประมาณเที่ยงนะครับผม สวดเสร็จแล้วก็เคลื่อนศพประมาณบ่ายโมง บ้านก้างปลาสิเคลื่อนประมาณบ่ายโมง ก็สิจุดธูปบอกผู้ตายนะครับ แล้วก็มีทีมงาน อปพร. เพิ่นมาซอยย้ายนี่นะ หลังจากยกศพลงเฮือนแล้วเพิ่นก็สิกวาดเฮือนครับผม ว่าตอนตั้งศพนี้สิบ่ให้ปัด บ่ให้กวาดเลย สิกวาดอย่างเดียว กวาดตอนสุดท้าย ตอนเอาศพลงเฮือนก็กวาดปั๊บ สมัยโบราณนี่ว่าล้างเฮือนเลย แต่สมัยใหม่เพิ่นให้กวาดซื่อๆ กวาดเอาแนวบ่ดีออกจากเฮือนจากซาน ให้ไปพร้อมศพพร้อมคาบผู้ตาย การเคลื่อนศพครับผม รถพระคุณเจ้า รถพระก็สิออกหน้า รถคันนี้ก็สิโยงจูงศพนะครับ พระที่มี รถแห่ศพก็มีพระองค์หนึ่งเนาะ แม่น เครื่องทั้งเบิดก็อยู่ในรถเบิดครับผม ไปเบิ่งเครื่องในรถเพิ่นครับ เป็นดอกไม้ธูปเทียน ขันบักเบง ส่วนสุอย่างเสื้อผ้าหน้าแพร อันนี้ถุงเสื้อผ้าหน้าแพรผู้ตายครับผม ผ้าบังก็อยู่ ผ้าบังสุกุลก็อยู่ในรถ ขันบักเบงก็อยู่ในรถ ทุกสิ่งทุกอันนะครับ ญาติพี่น้องผู้เพิ่นแห่นำก็แห่ ผู้เพิ่นไปเมรุเลยเพิ่นก็ไปครับผม อันนี้ก็สิหว่านข้าวตอกแตกครับผม เป็นสิทธิปริศนาธรรมของข้าวตอกแตกนี่ หว่านไปก็บ่มีวันสิเกิดขึ้นมาแล้ว คือดังผู้ตายนั่นแหล้ว ตายไปแล้วก็บ่ฟื้นขึ้นมาอีกดอก แม่นเจ้าสิฮ้องโห่โพสังกา ไห้ปานใดก็บ่ขึ้นมา คือกับหว่านข้าวตอกแตกไปมันบ่เกิดขึ้น มันบ่คือหว่านข้าวเปียกครับผม เป็นปริศนาธรรมข้อนี้นะ พ่อตาเราก็สิหว่านข้าวตอกแตก อีกอย่างหนึ่งว่าหว่านให้ผีกิน ซั่นว่า อีกกลุ่มหนึ่งว่านะ แต่นี่มันเป็นปริศนาธรรมดอกครับผม หลังจากมาฮอดป่าช้าแล้ว พระสงฆ์องค์พระเจ้ามันก็สิลงรถ แล้วก็จูง เพื่อสิได้นำพาศพเวียนอ้อมจิตตการ เวียนอ้อมเมรุสามรอบ เวียนขวาเด้อพี่น้อง เวียนขวาเด้อ ฮอดป่าช้าแล้วเพิ่นว่าให้พระเป็นผู้จูง คนต้องมาอยู่ข้างหลังศพ พะนะว่า ให้ผู้มีศีลมีธรรมเป็นคนจูง พระคุณเจ้าก็สิเป็นผู้นำหน้า
ตอนนี้ก็ได้เวียนรอบฌาปนสถานครบสามรอบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะจัดความเรียบร้อยนะครับ เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการประกอบพิธีนะครับ
รอบแล้วก็สิเอาศพขึ้นเมรุบัดเนี้ย ขึ้นจิตตการครับผม เอาหัวไปทางตะเวนตก อันนี้ห่อเสียห่อผ้าเพิ่นนี่นะ ห่อของเพิ่น เอาหัวไปทางตะเวนตกครับผม ต้องตุใส่เมรุสามเทื่อ ตุสามตุสามบาท สามรอบครับผม การหว่านกาลพฤกษ์วะเนี่ย หว่านกาลพฤกษ์ กาลพฤกษ์แจกทาน โอ้ ปาดโธ่ ปาดโธ่ เมรุแล้วก็จุดธูปบอกเพิ่นครับผม ก่อนสิเอาลงเฮือนก็จุดธูปบอก มาฮอดแล้วก็จุดธูปบอก มาฮอดแล้วเด้อ บ่อนใหม่แล้ว มาส่งแล้วเด้อ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็มาซอยเหลือดีให้พี่น้อง องค์การบริหารส่วนตำบลชัยพฤกษ์ แต่งพาข้าวให้ติแม่
จ้ะ
แต่งหยังให้เพิ่นแน่ล่ะ ปิ้งไก่ปิ้งกา ของคาวของหวาน กับข้าวกับน้ำ
ค่ะ เอามาใส่ที่เนี้ย
จุดเทียนบ่แม่
จุดดอกไม้อีก
จุดเทียนพร้อม ดอกไม้พร้อม มาฮอดแล้วก็แต่งให้กินเนาะ
จ้ะ ยายหมูเอิ้นพวกไปเอาแม่เอาอัน